โอ้มาดูรถข้างนอกนะครับ กับมิตซูมิราจนะมิตซูมิราจนะครับ อาการสตาร์ทเดิน2สูบนะครับ นี่เจ้าของรถซื้อหัวฉีดมาให้เห็นไหมหัวฉีดใหม่นะครับ จริงๆหัวฉีดไม่ได้เสียนะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่า อะไรมันทำให้ เสียนะ นี่นะครับรอยเขาต่อมานะเจ้าของเขาต่อมานะครับ เจ้าของเขาต่อมาแล้วก็ คือต่อมาผิดเส้นด้วยนะดีนะไม่ช็อตนะ นี่แล้วก็มานี้อู่พวกกันนะมาดูให้ แต่ถ้าต่ออย่างเงี้ยเครื่องเดินนิ่งเห็นไหม ต่อแบบนี้เครื่องเดินนิ่งนะครับ นะฮะ ก็คือกาวนะครับ สาย N นะครับกาว N นะครับ N นิวตันเนี่ย ไม่มานะครับ ทำให้ไม่ครบวงจรนะครับไฟมาแต่ บวกมาลบไม่มาแล้วก็สัญญาณมานะครับแต่ตอนแรกต่อมาผิดเส้นนะ ดีนะกล่องไม่พังนะครับคอยไม่เสียนะ สาเหตุจริงๆเลย ต้องดูว่ากาวไม่มาเนี่ย มันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ สายกาวตัวเครื่องนะครับ มีตรงไหนบ้างนี่ก็จะมีตรงนี้เห็นไหม นี่มีตัวนี้นะครับ มีตัวนี้นะครับ สิ่งที่เจอคือ นี่นะครับ เนี่ยครับขาดอยู่ในนี้เห็นไหม ขาดอยู่ในนี้ แล้วก็เขาเช็คกันมาแล้วนะครับอันนี้ไม่รู้อู่ไหนบ้างแล้วนะ มาเช็คนะครับ บอกมาให้เปลี่ยนหัวฉีดนะครับตอนนี้อยู่ที่ ร้านเช็คปั๊มนะครับผมเอาคันมาสด้า BT มา ตรวจเช็คก็เลยเดินมาดูให้นะครับ ก็มาก็เจอตัวนี้นะครับ เนี่ยเช็คกันทั้งวันแล้วเช็คกันไม่รู้กี่อู่แล้วเนี่ย หาไม่เจอนะครับ มาฟุกเจออันนี้ฟุกเจอนะฟุกเจอ ก็ จบสวย <laughs> มิตซูมิราจนะครับเกียร์ออโต้นะฮะก็ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ